พาไปเลยเปรี้ยวตัวเมืองดีวะ
มา
ไป ตรงนี้เลยพี่
คือมาตั้งก่อตั้งนั้น
โอ
ก่อตั้ง
้
เป็นกำแพงนี้
กำแพง อืม
นั่นยังเรื่อย
อืม
กำแพงเมืองแล้วเนาะทุกคนครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารู้กันว่าในอดีตนะครับเมืองละงูมีอยู่จริงหรือไม่ นะครับ ละงูจังหวัดสตูลบ้านเรานะครับละงูเขาบอกว่ามาก่อนมูเกมสโตยนะครับ350 ปีเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1950 นะครับถึงปี 2000 ตามตำนานเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งตรงกับ สมัยของสมเด็จพระนครอินทิราชและสมเด็จ พระบรมราชาธิราชที่สองของกรุงศรีอยุธยาเจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนะครับมีโอกาสได้ฟื้นฟูเมืองพร้อมได้แต่งตั้งเจ้าเมืองแขก บริวารนะครับ10 เมืองด้วยกันได้แก่เมืองยี่หน เทพาปาหังตานีสายบุรีพัทลุงไซ งอเจ ละงูและเมืองพลู ซึ่งมีชื่อละงูอยู่ในตำนานนี้ด้วยหลายคนคุ้นกันบ้างไหมครับว่าชื่อในอดีตเนี่ยคุ้นๆที่ไหนกันบ้างถ้าเกิดใครคุ้นที่ไหนนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาทักกันหน่อยว่าชื่อเมืองต่างๆเนี่ยเป็นเมืองที่ท่านอยู่หรือเปล่า ส่วนเจ้าครองเมืองละงูนั้นได้ชื่อว่า นะครับราชาจุราเจนาคาลายังเมียคำว่าละงูหรือลากูมาจากคำว่าทำมาค้าขายคล่องในอดีต นะครับเมืองนี้มีมาค่อนข้างที่จะยาวนานแล้วเรื่องราวที่เล่าไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับเป็นเรื่องราวของตำนานเมืองนครศรีธรรมราช นะครับไม่ใช่ประวัติศาสตร์ทุกคนต้องแยกให้เข้าใจนะครับมันคือตำนานเรื่องเล่าแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาฟังตำนานเรื่องเล่านะครับที่เล่าให้ฟังกันต่อๆ กันมานะครับเพราะว่าวันนี้เรามาพบเจอ กูโบโต๊ะเมืองนะครับที่บ้านทุ่ง กอตา นะครับอยู่ใกล้ๆกันแล้วกอตาก็คือกำแพงเมืองนั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับวันนี้นะครับน้องบอยซึ่งเป็นเด็กบ้านทุ่งนะครับก็ได้มีโอกาสพาผม ไปหาคนเฒ่าคนแก่เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวให้พวกเรานะครับคนสตูลฟังคนละงูฟังแล้วก็ทุกๆคนที่ยังไม่รู้จักเมืองละงูเรามารู้จักเมืองละงูไปพร้อมๆกันตามไปเลยครับ
เดี๋ยวสีดำกันเลยโดยก็อยากตัวเมื่อ
เออเด็กเผื่อให้ดู
คนแยกคนอะไรเบื่อ
คุณเอกหรือเมือง
อืม
คนเริ่มสร้างเมืองเล็กๆแล้วเนาะ
อืม
อ่า
แสดงว่าไส้นี้เป็นเมืองเลยได้เล็กเนาะ
มาเลย ก็สร้างขึ้นก็สร้าง
อ๋อคนมาสร้างเมือง
อืม
มาสร้างบ้านสร้างเมืองอยู่นี่
อืม
เออ
เราชุมชนนี้มันจะเชื่อมกับ ดาลัม
Dalam manu dalam
พี่น้องคุณดากรง
ไอ้นู้คนรุ่นนู้นละโล
อ่า
ตัวเมืองตัวเล่ อันเป็นตัวเล่
อ๋อโตเมืองยังโตลี่ยัง
แกฟังหน่อย
ตัวเล่นู้นได้ผ่านอยู่บ้านนะ
อยู่ว่าบ้านเรียก
คน
อ๋อ
ว่าบ้าน
รุ่น
เปรี้ยวเปรี้ยวบันไอโจนู้บันวายุในบันยุนู้
นั่นแหละ
อ๋อตัวเล่ได้ยินเลย
นั่นตัวเล่
โน
ได้ยินเลยตัวเล่
คนรุ่นเดียวกัน
อ๋อรุ่นเดียวกัน
อ๋อ
ตัวเล่
ยังโตลี่โตเมือง
ซึ่งตัวเลขมันมาได้มาเลขกันเนอะเหมือนก็กันเนอะ
มา มาเลยมาอยู่แค่นี้
เออ
แต่ก็จอกลูกว่ามันใต้แค่นี้ก็คนพักนั้นเลย
เออ
เขาตั้งมาได้เป็นก้อนเป็นเรือนกัน
คนเรกเลยแล้วน้อง
คนแรกเลยว่าคนตัวเมืองกัน
เออเออ
ตัวเมือง
ไม่ได้ว่าคนเดิมๆคนฐานีก็มาได้มาเลกันเนอะ
ว่าไปเลย คนมันผ่านส่วนใหญ่กัน
มาทัวน้อง มาได้มาเล
เมืองโก้
เมืองโก้เลยน้อง
มาก็มาก็ไป
เมืองโก้ลังกาวีเลยน้อง
ว่าไปกี่
เออ
แค่มาได้เมียนี้เออตัวแสดง
มันแบบนี้
อ่าแต่คนมันเราเออ
คนบ้านเรา
เออ เคยอ่ะเมียแกลูกหลานแกเคยอ่ะ
วันนี้แหละบุกวันสิบสี่ ตัววันแม่ลาตัววัน ลงเพชรวันนั้น
มาข้ามนี่ด้านที่เล็ก
วันวันหนึ่งปีเลย
รับในด้าน
อ๋อวันวันเลย
ระวัดที่เล็ก
บนวันวัน
อ๋อวันวันน่ะมันพี่เออ
อ๋อโบ อ๋อ
วันสู้วันไรมันน่ะเออ
วันซูวันตาลา
วันสู้ได้เลยเนอะ
วันตาลา
วัน อืม
อืม
วันวันนั้นมันลูกหลานก็ต้องปีเลย
อ๋อ
เจ้าวงก็
มันตัวเมืองไปแต่นี่
อืม
เจวง ยังไงเป็นครอบอยู่ละเจวง สุโรมันไว้นู่น
เออ
แต่แรก
อืม
ยังแบบเรามีน้อยนะตรงนั้น
เออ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 
แต่ตัวเมืองกันนะ
อ่า
เทขึ้นก็จะบ้าว่าตรงนั้นเป็นปลวกกัน มันเป็นปลวกไปเลยเป็นปลวก
อืม
งั้นเหมือนก้อนเป็นสโลเวอร์
เป็น เป็นซูโร
เป็นตัวเราเลยของตัว
อ๋อเดิมๆเป็นสุโรตรงนั้น
อ๋อมิมบาทมิมบาท
อืม
เมืองก็เลย
มิมบาทมิมบาท
เออมีบาท
อ๋อ
ของเขาเลยคนตัวแรก
อ๋อตัวเมืองคนมาเพื่อเปลี่ยนศาสนา
เออ
เออ
มาแต่เมืองโก
น่าจะมาก้อน
มิมบาทก็เลยตรงนั้นเนาะขนาดเนาะ
เป็นบ้านก็เลย
ตีปลวกกันแล้วเนาะ
ก็จะว่า ฮะ
ตีเป็นปลวกได้แล้วนะ
เป็นปลวกเลยแต่น่าอยู่ตรงนั้นมัน
อืม ใจคุ้น
ขาดได้ ไอ้ลูกก็รู้
เป็นอาจารย์อายินเนอะ
แต่ไหน
มันมา
ไม่ใช่เลย คนแต่
อืม
จะบุญลูกๆแบบนี้ด้านนั้น อย่างนี้ตอนนั้นลูกๆกันรู้มั้ย
อืมอืมอืม
จะวงก็แก่ได้
ตบมือ
สองล้านแล้ว
อยู่ติดตัวกันลูก
อืม
อยู่ติดกับเด็กตัว
ติดแบบลวก
อยู่ที่เดปลวกว่าตุ
ปลวกนั่นแหละปลวกขึ้นก็ตัวว่า
ปลวก ปลวกกตาบะ
อ๋อปลวกนั้นเขาขึ้นคุตบาตรงนั้น
ขับก้อนอยู่เลย
อ๋อเดิมๆเป็นสุโรเออ
เป็นสุเราเลย
อ๋อถึงพ่อแกตายก็ฝังแกที่นั่น
เขาเพิ่งมา ไม่พอคุณ
อืม
อ๋อ อ๋อสู่เรานั้นเรามันนุย
เป็นคนตัด
เรา
อืม
สุรมนุยเร่ง
มัน
อ่าสู่เรามันเติ้นได้โยเลยไหม
กายย้ายไปเกิด ได้มายังนั้นด้วยไหม
เติ้นได้มายังด้วยก็เลยไหม
อบายนะ
เติ้นไม่ตั้นรุนก้นเติ้นหมากกันเนาะ
มันรุน โอนแล้วเนาะ
รุนเราไม่
อ๋อ
เมื่อกี้จุรุนไม่รู้กี่จุรุน
แต่ว่าดีว่าแกได้ยินเขาเล่าอยู่มั่ง
ก็หลายบางเลย
ตาพยานของเคียวเนาะ
ไปแล้วเกี่ยวมาตั้งก็ต้านั้น
โอ
ก็ต้า
้
ตั้ง เป็นกำแพงนี้
กำเปง อืม
เออ
นั่นยังเรื่อย
อืม
กำแพงเมืองแล้วเนาะ
กำแพงมันเลย
ไปอย่างงเกี้ยว
พยานของเคียวมาทางกำแพงอยู่ที่นั่น
ไปแล้วเกี่ยว
โอ้
เออเจอเบอร์
ฉันเคยเลยน้ำมันมันสุขาด
ล้าน
เล่นะไม่ได้ทุกข้า
ล้าน
น้ำไม่ได้
อืม
มันคาเซีย
ขา
มันดอนเนาะ
โดนเลยไปแล้ว
ไปย่า
พ ยานของเคียวแล้วเนาะ
เป็น คนตลก
คนตลกเหรอ
คนตลก
ครับบ้า
ที่มันกันนี้มันยิ่งเล่หน้าปือตัวไม่รู้จักชื่อเลย
เด็กหม้อไม่มีตั้งช่องด้านนั้น
กินผักบุ้งมันงุยงุยแบบนี้ได้
นายหม้อห้าห้ามานี่ว่า
เออ
มันไม่น่าเล่ก็บุ้งหลังเยอะ
เขาจบที่ให้กระติก
เออ
มันได้เห็นหน้าเลย
น้อง
เออเข้าใจ
มันยิ่งเล่หน้าเลยมันจะ
เออ
โยนมันนี้ได้
เออ
ผักบุ้งมึงยาว
อ่าเลี้ยมเลี้ยมแล้วเนาะ
เฮ้ย
ว่าพอดีกันได้เล่นเลยเนาะ
ได้เล่
ถึงได้เห็นไหมทีน่ะ
เห็นแล้วรู้จักเลย
เห็นพยานของเคียวเนาะ
ไม่ใช่ว่าเกี่ยว
โรงเรียนแต่โรงเรียนก็ตาม
เร็วเร็วเปรี้ยวหมากหมากตรงนี้เต
ก็แต่โยนก็ตา
อ๋อเมืองอะเนาะ
มึงเพิ่งใหญ่แล้วมันเบื่อเรา มาตอนนี้
อืม
แสดงว่าเป็นก็ตามมาก่อนก่อนจะเป็นมันทอง
เป็นก็ตาเป็นก็ตาฐานุ
เมืองอยู่ทางนู้น
อ๋อนั่นเลยเขาชอบเรียกก็ต้าบันทอง
เปลี่ยนมาเลย เปลี่ยนสร้างมวยเป็นฐานุ
มันคนที่เรียกก็ตามมันทอง
เออเออ
เรียกเบอร์ดินบุบันตองเป้อยู่ก็ตา
เออ
เปลี่ยนสร้างมวยฐานุ
อืม
เออ
ตีลูกนำแข็งหมอยยัน
ใช่รู้
ส่ง ถึงกะตี